สถานีพัฒนาที่ดินสระบุรี ขอเสนอพอดอพาทำพาใช้พาเข้าใจ เสนอตอนเมล็ดพันธุ์ปุ๋ยพืชสด สวัสดีค่ะวันนี้พบกับฝ่ายวิชาการ เพื่อการพัฒนาที่ดินที่2ดิฉันนางสาวสายวรุณแสนเมืองมูลนักวิชาการเกษตรชำนาญการพร้อมด้วยทีมงานค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเมล็ดพันธุ์ปุ๋ยพืชสดกันค่ะ
ปุ๋ยพืชสดคือพืชที่เราปลูกเพื่อไถกลบลงดินในช่วงที่ออกดอกประมาณ 40-60 วัน หลังจากนั้นปล่อยให้ย่อยสลาย 10-15 วัน ก็จะปลดปล่อยธาตุอาหารให้กับดินค่ะ
ประโยชน์ของปุ๋ยพืชสดมีมากมายครับ เช่น เพิ่มธาตุอาหารในดิน เพิ่มอินทรียวัตถุ ทำให้ดินโปร่งร่วน ช่วยเก็บความชื้น และลดการพังทลายหน้าดิน และยังช่วยตัดวงจรโรคพืชกับแมลงด้วยครับ
พืชปุ๋ยสดมีให้เลือกหลายชนิดครับ เช่น
ปอเทืองเหมาะกับพื้นที่ดอนออกดอกใน 45-50 วันให้ไนโตรเจนเทียบเท่ายูเรีย 30 กิโลกรัมต่อไร่
ถั่วพร้าก็เป็นอีกตัวเลือกที่ดีให้ไนโตรเจนเทียบเท่ายูเรีย 29.6 กิโลกรัมต่อไร่
ส่วนถั่วพุ่ม ใช้ง่าย ออกดอกไว ย่อยสลายเร็ว
โสนแอฟริกันทนแล้งทนน้ำขังได้ดีและถั่วมะแฮะ เป็นพืชพุ่มเตี้ยโตไวเหมาะกับทุกสภาพดินนะคะ ในรากของพืชตระกูลถั่วจะมีไรโซเบียม ซึ่งช่วยตรึงไนโตรเจนจากอากาศให้อยู่ในรูปที่เป็นประโยชน์ต่อพืช เมล็ดพันธุ์พืชสดเหล่านี้ปลูกง่ายโตเร็วขยายพันธุ์ได้ง่าย และไม่เป็นแหล่งเพาะโรคอีกด้วยค่ะ
หวังว่าทุกท่านจะได้ความรู้เรื่องเมล็ดพันธุ์ปุ๋ยพืชสดไปใช้นะคะ
อย่าลืมทดลองใช้ดูในแปลงของท่าน แล้วจะเห็นผลแน่นอนครับ
ถ้าชอบเรื่องราวดีๆ แบบนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจ Facebook สถานีพัฒนาที่ดินสระบุรีแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ